แทบไม่ต้องจินตนาการกับงานชิ้นใหม่นี้เลยค่ะ เมื่อซุปตาร์คนดัง Yaya Urassaya ใช้ความน่ารักเป็นตัวเองออกมาสร้างสรรค์งานได้ไหลลื่นกับงานพากย์เสียงการ์ตูน Super Hero ทางช่อง สาม โดยแค่เห็นบรรยากาศในห้องอัด น้องๆทางบ้านก็ห้ามพลาดกันเด็ดขาดแล้วล่ะค่ะ เพราะพี่ Yaya ใส่ลีลาเป็น Super Hero สาวได้น่ารักเวอร์สะใจ นี่ขนาดยังไม่มีภาพประกอบ ดูแค่ action กับฟังเสียงน่ารักน่ารัก ยังอินตามกันขนาดนี้เลย อ้าว ถ้าอยากฟังเสียงกันแบบชัดๆ งานนี้จัดไป
ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ปรากฏตัวค่ะ ว้าว อู้อา
การ์ตูนของหนูนะคะจะพิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งสามพลังของผู้ชายหนุ่มสามคน เพราะฉะนั้นหนูก็เก่งไม่แพ้สามคนหรอกค่ะ เก่งกว่าด้วยซ้ำเสียงมันต้องมีพลังแล้วก็ต้องกระชับ แล้วก็ต้องฟังรู้เรื่องมีต้องน่ารักแบบเฮ้ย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 มันก็ยากนิดนึงค่ะ แต่หนูว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากเลยค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ Super Hero สาวพราวเสน่ห์นะคะ รับรองว่าน่ารักแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ